เพิ่งนึกได้ว่าลืมเปิดใหม่เลยแม่งเอาใหม่ ตอนนี้อยู่กับเกม Call of Duty Mw สาม นำเสียงน่าเบื่อจังอืม น่าเบื่อเนาะ ตอนนี้อยู่กับด่านเอ่อ Black Tuesday วันอังคารอันมืดมิดนะฮะ เนี่ยเป็นคลิปแรกของช anel อันใหม่ เปลี่ยนแนวหลายแนวแล้วเนี่ยเนื่องจากโดน โดน โดน โดนเกรียนหรือเปล่า มันบอกให้ไปไหนวะ เออช่างแม่งเหอะ บู๊อย่างเดียวแล้วกันนะฮะ โอ้แหลกทำไมมันดูแหลกๆขึ้นวะ โอ้ ไม่รู้อะไรรู้สึกเงียบ โอ้ยมัน ไงวะ ไม่อยากที่เขียวอะเดอะฮักเนี่ย ทำหน้า คือฉันกลัวอะไรไปแล้วไหนวะ เอออยู่นู่นไง อยู่นู่นไงไม่ตายครับนี่ครับตรงนี้ไม่ต้องการอะไรมากก็แค่ปาระเบิดไป เย็ดโดระเบิดนี่ว่าระเบิดกูนี่ว่า บึ้มเรียบร้อยครับเกิดเป็นโกคังเดินเดียวเชียว ไม่ต้องสนใจครับไม่ต้องเออไม่ต้อง เอ ไอ สโลไปนะครับบู๊อย่างเดียวครับคือกูบู๊อย่างเดียวนะฮะ ก็คือมีอะไรกาดแม่งไปให้หมดนะฮะ อะไรประตูมันไม่เปิดวะอ๋อ อยู่นู่น X สาม โอเค เร่งระยะไกลนะ โอ้ชิต ชิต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 เพราะชิบหาย อืม โอ้ลืมลืมอะไรไปวะเนี่ย ลืมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับนี่เราจะมาครึ่งคลิปแล้วมั้งเนี่ย โอเคนะครับ อยู่กับเกม Mw สาม นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับโตชิบ้านำสิ่งอัปปีสู่ชีวิตนะครับทุยไม่ใช่นะครับ น้ำ เออ ไปทางไหนอะฮะ เจอแล้วฮะอยู่ข้างบนแล้ว What the fuck เอ้ย ยิงหา ทำไมเมาส์แม่งไปไปเองวะ อุ้ย มันแบบนี้ต้องใช้ของหนัก แม่ง ล่วงครับ Exit Exit ทางออกใช่ไหม ใช่ไหมครับใช่ไหมครับกูกูกับประตูกูบ้าแล้ว ใครแซนแมนทำไมแซนแมนเอ้ยแซนแมนเป็นตัวดำขึ้นมา Multiple Voice Area ปวดไปแล้ว กาครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับยิงอย่างเดียวครับตอนนี้ คือตอนนี้บรรยากาศมันเครียดมากเลย มา โผล่มาครับนี่ครับ แล้วเสียงเบาอย่าไปอย่าไปเออาร์เลยนะฮะก็คือ เงียบนิดนึง เป็นมาเพื่อระบายเลยฮะ ระบายสีอ่ะ ระบายสีจากนั้น เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้อย่างนั้น แล้วไม่ตัวแล้วอย่าละไนก้า อย่าละไนก้าอย่าละไนก้าเอาอ้าวตาย <laughs> ตายเลย แม่งไม่น่าอย่าละไนก้า ชมรมเกย์หมดเอ้ยไม่ใช่ดิ องค์กรเกย์ดับสิ้น เนี่ยตัวเดียวไว้ยิงเนี่ย Contact take cover ขึ้นเรียบร้อย ขึ้นเรียบร้อย เกิดเป็นโกโก้คัน อะไรมีคนอยู่นั่นอยู่ พอเยอะ What the fuck Low ammo ต่ำ โอเค นอนก็เสร็จกูดีครับ คือว่าเจอไก่สี่ตัว ไม่ตายไม่ขึ้นมาพร้อมกันเลยฉีดระเบิดแซนแมนมนุษย์ทรายโอ้ยแหลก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 เป็นไรวะมันแหลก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 มาก่อนไม่เป็นนี่หว่ามาในกระสุนเพิ่มได้ไงวะเนี่ยแฮ่อัพแฮ่ <laughs> บึมรถโยกครับทำอะไรกันในรถนั่นน่ะกูหมั่นไส้หมั่นไส้มึงหมั่นไส้มึงกูปล่อยกูปล่อยลมยางมึงกูหมั่นไส้มึงกูปล่อยลมยางมึงอืมไม่พังวะบรรยากาศอึมครึมจังไรแมนจังไรแมนเอาเฮ้ยระเบิดแม่งเอ้ยคอมกระตุกแม่งไม่แม่งอารมณ์ไม่ดีเลยเลยต้องเงียบเงี้ยอย่าไปถือสาอะไรนะภาคมันสนุกก็ปล่อยแม่งเลยโอ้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 ย <coughs> โอ้ยเสียงไม่มี What the fuck อืมขึ้นไปเลยจังไรแมนจังไรแมนจังไรแมนชื่อมาเรมาโกโตเออถ้าเราผิดก็ขออภัยด้วยนะคือจังหวะนี้มันมันมันไม่ค่อยดีไม่ค่อยชัดเออขอเอายิ้มเพลงของวีอาโซมายิ้มเล่นหน่อยนะฮะจังไรแมนนะจังไรแมนอืมอืมอืมอะไรวะเฮ้ยอยู่ไหนอะจังไรแมนจังไรแมนแม่งเป็นด้อยกันหมดเลยเฮ้ยอู้ถังขยะเฮ้ยแม่บ้านมาเก็บถังขยะเด้ใครทำอะไรวะเนี่ยไม่สนใจแล้วตอนนี้ขนลุกเปิดแอร์โอ้ยกระดูกก็หักปัดก็ปวดหัวจะหล่นในลำไส้ตายเถอะมึงสัตว์จืดทำหน้าจืดใส่กู What the fuck เออ What the fuck โอ้ย <coughs> เสียงไม่มีจอขึ้นไปอีกแล้ว First up the up อ่านไม่เคยทันเลย Keep moving the game ตายหมดชีวิตนี้กูมีแต่กาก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 จังไรแมนจังไรแมนจังไรแมน อืมจังไรแมน จังไรแหม่ ช่วงนี้มีแต่ระเบิดบึ้มช่วงนี้แต่ระเบิดบึ้มช่วงนี้มีแต่ระเบิดบึ้ม ไงวะ โอ้ย คนแคสเกมต้องมีโลกส่วนตัวสูงน้ำท่วมก็ไม่ถึง สามสองหนึ่งกดเป็นโกโก้คัน ปล่อยแมง ร่วงมาแล้วแน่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 แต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 ่ เคยดูไหมคลิปปัดโลด้าฮะปัดโลด้า ผมไม่เคยบ้างไหม ใช่ มาแล้ว ฝัดโลด้าโอ้แม่งไม่โดนเลย โอ้เฝ้าเมาว้าเฝ้าเมา ต้องให้โชว์คุณเจมาด้วยไม่งั้นมันไม่หานะฮะ ตายเรียบร้อย มันมันกระตุกกระตุกกระตุกไงวะ เราจะมาไป ดูโน้ตบุ๊กอืมอืม ฟอร์ดรถจ้า เย็ดดอยมาเร็ว นี่ตะแก เอา ชุบอืม เล็งไว้เลยนะพี่น้อง เฮ้ยสองไปได้เอาปีกไว้ด้วย เราพร้อมแล้วเพื่อนเอ้ยพร้อมจะลุยละมานานแล้วฮ่าฮ่าโย่อ้าวไปไปไม่ได้วะ อย่าไปถือสาคนอย่างผมเลยครับเพราะว่าผม ผมทำไม่ได้ครับท่านผู้การ ผู้การ ไม่มันกระตุกแรกๆๆๆๆนิดนึงไม่เป็นไรหรอก เอาโทรศัพท์แบตหมดอีก ลอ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 โอ้ชิต what the fuck มองอะไรไม่เห็นเลยฮะ แดงไปหมด ยิงอะไรวะน่ะ โอ้โอ้นั่นพวกเราเนี่ย ใครยิงอ้ออยู่นี่ Copy your ass Metal Zero one เอา จะออกสำเนียงไหมหน่อย ยิงอะไรฮะ โอ้ แมงปอยักษ์นี่เอง เรียกภาษาชาวบ้านนะภาษาโบราณโบราณนะแมงปอยักษ์ เย็ดโดโอริโอหกบาท โอ้ยตายแน่เลยกูแม่งคอมแหลกๆอย่างนี้เลยไม่ได้กากอะไรกันนานนั้นนะคือเปิดเซิร์ฟไมค์ครับอยู่เหมือนกันเลยแหละ เพราะว่าเปิดเซิร์ฟแบบแบบ นะฮะคอมแฮงอะ good work ทำงานดี ก็คือเล่นไปผมจะเออแบบเนี้ยเล่นไปหัดแปลไปด้วยนะฮะ คือทำ เออช่างแม่งเถอะ ชีดชีดบอชิบหาย <laughs> เล่นไปแปลไป อ๋อ Boss can you get um get fire สู้มัน อ๋อมีเหล็กนี่ แข็งชื่อเป็นหุ่นไปได้ เฮลิคอปเตอร์ทำหน้าเหยาหมิง เท้าเฟสเท้าเฟสเท้าเฟส ทะลุลงไปในเฟสวีฮี อุ้ยหนาว โอ้ลูกเอา ดูออกออกดู ข้างนอก ฮองออนแฮงออนเออแฮงออน โอ้ถังน้ำมัน ฉีดวิเวอร์ ปะโถ โอบิช โอเคใกล้จะจบแล้วอยู่เนี่ย อ๋อ ข้างบน อ่าก็จบแล้วนะฮะด่านแรกนะฮะดูเหมือนว่าเพลงนี้เกิด Black Hawk Pilot นักบินไอ้นักขับเฮลิคอปเตอร์พูดว่า to quit มา Overload this is โอเคก็จบแค่นี้นะบาย